안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี สี่ นาที รายการที่จะพาทุกๆคนไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง สี่ นาทีครับ เกาหลี สี่ นาที episode นี้นะครับจะพาทุกๆคนไปรู้จักกับย่านชื่อดังแห่งหนึ่งของเมืองแทกูนะครับผมที่ต้องบอกว่าเป็นอีกย่านหนึ่งที่มีความน่าสนใจเอามากๆผมแนะนำเลยนะครับผมใครไปเมืองแทกูต้องไปที่นี่เลยนะครับซึ่งถ้าจะให้พูดนะครับผมทุกคนน่าจะรู้จักกับย่านชื่อดังของเกาหลีอย่างมยองดงใช่ไหมครับผมใครที่เคยไปกรุงโซลน่าจะคุ้นเคยกับย่านนี้เป็นอย่างดีนะซึ่งต้องบอกว่า ย่านมยองดงเนี่ยที่แทกูก็มีเหมือนกันนะครับยิ่งใหญ่ไม่แพ้เมียงดงของกรุงโซลเลยนะแต่ว่าจะไม่ใช่ชื่อเมียงดงนะครับผมย่านของแทกูย่านนี้คือ Dongseongno นั่นเองนะครับผมเป็นอีกย่านหนึ่งที่ ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้เมียงดงเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับโดยสำหรับย่าน Dongseongno นะครับผมต้องบอกว่าเป็นย่านการค้าชื่อดังของเมืองแทกูเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมร้านค้าร้านอาหารมากมายนะครับผมเรียกได้ว่ามีบรรยากาศที่สนุกสนานตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยนะครับโดยต้องต้องย้อนกลับไปนะครับผมย่าน Dongseongno เนี่ยเรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญตั้งแต่ในช่วงของยุคอาณานิคมของญี่ปุ่นเลยนะครับผมเพราะว่าโดยที่ตั้งเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าของเมืองแทกูนะครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้สถานีรถไฟหลักในสมัยนั้นนั่นเองนะครับผมทำให้ Dongseongno เนี่ยกลายเป็นจุดรวมของร้านค้าท้องถิ่นที่เติบโตขึ้นนะครับผมจากการค้าขายแบบดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็ช่วงหลังสงครามเกาหลีนะย่านแห่งนี้ก็ได้มีการปรับปรุงฟื้นฟูขึ้นมานะครับผมจนกลายเป็นสถานที่สำคัญของเมืองแทกูในปัจจุบันนั่นเองครับโดยคำว่า Dongseongno นะครับผมก็มีความหมายว่าถนนกำแพงตะวันออกนะครับผมซึ่งก็ตรงกับ เมืองแทกูในสมัยนั้นนะที่มีกำแพงล้อมรอบเมืองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางสำคัญหลักของเมืองแทกูนะครับผมที่เชื่อมต่อระหว่างคนภายในเมืองแทกูแล้วก็คนนอกเมืองด้วยครับโดยสำหรับสายช้อปปิ้งนะครับผมแน่นอนว่าถูกถูกใจกันอย่างแน่นอนนะเพราะว่า Dongseongno เนี่ยเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่สำคัญเลยนะครับผมสินค้าแฟชั่นต่างๆมากมายนะครับผมอยู่กันครบนะไม่ว่าจะเป็น Innisfree อี ทู ดี House Olive Young นะครับผมมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายรวมไปถึงเสื้อผ้าแบรนด์ดังต่างๆมีครบไม่แพ้เมียงดงของกรุงโซลเลยทีเดียวนะครับและก็นอกจาก จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วนะที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งสำคัญสำหรับ อาหารด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบของกินนะเรียกได้ว่าที่นี่ก็มีไม่แพ้กันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต๊อกโบกีเอยซัมกยอบซันเอยนะครับผมรวมไปถึงอาหารนานาชาติอย่างพาสต้าหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับเรียกว่าครบจบในย่าน Dongseongno แห่งนี้เลยครับซึ่งบรรยากาศในตอนกลางวันนะก็จะเป็นแหล่งของการช้อปปิ้งนะแต่ว่าตกเย็นเนี่ยแน่นอนว่าเป็นแหล่งรวมตัวของเหล่าวัยรุ่นนะครับผมที่จะมาปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮากันนะครับผมจะได้เห็นวัฒนธรรมการดื่มกินของคนเกาหลีเนี่ยแบบเต็มๆเลยได้ที่ Dongseongno แห่งนี้นะครับส่วนการเดินทางนะครับผมมาที่ Dongseongno เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมนั่งรถไฟใต้ดินสายหนึ่งมาลงสถานีชุงกังโนนั่นเองแล้วก็พอขึ้นสถานีมาเนี่ยก็จะเห็น Dongseongno เนี่ยตั้งอยู่ตระหง่านเต็มหน้าเลยครับผมสุดท้ายนะผมก็แนะนำนะสำหรับ Dongseongno นะครับผมก็ถ้ามีโอกาสมาที่เมืองแทกูนะก็อยากให้มาที่นี่นะเพราะว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์วัฒนธรรมของคนเกาหลีแบบครบครันเลยนะไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันเองที่เป็นย่านของการช้อปปิ้งนะรวมไปถึงตอนเย็นตอนหัวค่ำตอนดึกนะที่จะสัมผัสวัฒนธรรมการดื่มกินการรับประทานอาหารของคนเกาหลีได้แบบครบจบในที่เดียวเลยต้องที่นี่ Dongseongno นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี สี่ นาที อี พี นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ